มันไปไกลไม่รู้จะมันลื่นไปน่ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ
น้ำตาล
ไอ้น้ำมันพัดไปน่ะมันลึกด้วยตรงนั้น
เอฟ ซีนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะทุกๆท่านนะคะ
นี่นี่
นี่นะคะ น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมถนนนะคะ บ้านโคกขมิ้นนะคะ มาจากบ้านยายประมาณนะคะสามกิโลสองกิโลนะคะ
น้ำหมี
ก็น้ำท่วมนะคะ พากันนะคะ มาเล่นน้ำนะคะ เด็กๆนะคะ ไม่ว่าผู้ใหญ่นะคะเด็กนะคะ
เออลูกไอ้ตกเหรอ
น้ำหมี
มาเล่นน้ำกัน
โรงเรียน มันโตเนาะ
สูงจังเนาะ
อืม
อืมนี่มัน
ระวังเพื่อนแล้ว
ไม่
เหมือนมุกมืดเลยยีที
เรามันเคยกลนตก ระวัง
อ่ะเดี๋ยวนี่นี่นี่
ก็โกนนาพอ
ฮะ
โกนนาพอ
อืม อืมโกนทำไม
โกนมี
ลูกไอ้ตกและลูกใครด้วยนะ
เพื่อนเขาไม่มาดูจักเลยไอ้เดี๋ยวไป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 
เอ้ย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 
มามามาทางนี้
มา
เอ้ยเอ้ย
เทเทเท
เด็กๆมา
เอ้ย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 
เย็นแล้ว
หมานะคะ หมา ที่ขึ้นรถด้วยหรือเปล่าเนี่ย หมาก็มาเล่นน้ำด้วย
มาลูกมานักกี้กันนะ มะ พูดไม่ถูก
ไม่อยากขึ้นกันเลยเด็กๆก็นะคะ
ไม่อยากขึ้นกัน
ไม่อยากขึ้นกันนะคะ อยากเล่นนะคะกันนะคะ
ไม่อยากขึ้น
สนุกนะคะ สนุกใหญ่เลยนะคะ
เด็กก็เล่นน้ำแล้วไม่อยากขึ้นแล้ว
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ ของครอบครัวนะคะตาอวยทรัพย์มงคลต่อๆนะคะ พาเด็กๆมาเล่นน้ำนะคะเอ้ยกระโดดใหญ่เลยนะคะ สนุกใหญ่นะคะเขาสนุกใหญ่นะคะ อยากเล่นนะคะ ไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ ผู้ใหญ่ยังไม่ขึ้นนะคะ เด็กน้อยตัวนี้ก็ยังไม่ขึ้นเหมือนกันนะคะ ใส่สตรอเบอรี่เออสตอรี่
สตรอเบอรี่
คนเยอะมากเลยนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ มาเล่นกันเนาะนะคะ น้ำท่วม น้ำท่วมเล่นกันใหญ่เลย
นาดา นาดา
นาดาหันมานี่เร็ว
อืม โอ้ยมีเสื้อชูชีพด้วยเหรอ
โอ้
โอ้ยมีเสื้อชูชีพด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะคะ
เท่จังเลย
มีเสื้อชูชีพด้วยนะคะ
ก็มีนกหวีดด้วยว้า เก่งเก่ง
<laughs>
<laughs>
เสื้อชูชีพนะคะ เสื้อชูชีพนะคะป้องกัน
นาดา
<laughs> ท่วมจากนี้ไปนะประมาณนะคะห้ากิโลนะคะ
ฮะ
ห้ากิโลคงจะถึงนะคะห้ากิโลนะคะ จากตรงนี้ไปนะคะ น้ำท่วมนะคะ ก็คงจะถึงนะคะห้ากิโลนะคะ
วันนี้กินได้แล้วบ่อยแต่ไม่ก็กินหมู โอ้ย โอ้โห นะ เยอะ เขาคงเล่น
ดูนะดากะอ่าปัดดิ <laughs> ก็ไปตีปัด ทำไมเดินอย่างนั้น หนาวหรือยังเนี่ย
น้ำส้มไหม
หนาวหรือยัง
เนาะสบายเลย
ไม่อยากไปกันเลยนะคะ เย็นแล้วอะ <chuckles>
แต่ละตัว
ว่ามาเริ่มเลยที่แน่นูมาเลยนะ
เริ่มอุ้ยหรือเปล่า วาโต๊ะ
ตีเนี่ย
นี่นะคะ นี่ค่ะน้องขึ้นนะคะ
มาเลยตัว
เด็กๆก็สนุกกันใหญ่เลยนะคะ
บาสไอ้น้องนั่งแช่อะไรนานจัง
ให้เขาเล่นพอใจนะคะพอใจนะคะ ก็จะพานะคะกลับบ้านนะคะ เขาจะอยากเล่นนะคะ ก็ให้เล่นนะคะ อย่างเต็มที่เลยนะคะ โอ้ย เอ้ยนะคะ ดีใจดีใจใหญ่เลยนะคะ
กี่ออร์กี่กี่เธอเรียก
ดีใจดูสิคะเล่นอย่างดีใจนะคะ ดีใจเลยนะคะ เหมือนน่ะ อ่า น้ำท่วมอย่างนี้ก็เหมือนกับเราเล่นน้ำทะเลเนาะ <chuckles> ถือว่าไปเล่นน้ำทะเลก็แล้วกัน <chuckles> ถือว่าเป็นบางแสนเนาะ <laughs>
มามาพาน้องมา
อืม
ตอนนั้น
น้องเล่นนานแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวใครเด้อเล่น
เออ
เดี๋ยวไม่
ตั้งแต่ตากแดด
ไม่เคยไอ้นี่ด้วย
สบายนะคะเด็กๆเนาะนะคะ เดี๋ยวนะคะก็พากลับบ้านแล้วนะคะ
ถอดเสื้อออกให้เลย
ถอดเสื้อให้น้องแนว โอ้ยโอ้ยหมาก็มาเล่นน้ำด้วยนี่เนี่ย เจ้าดำน้อยเนี่ย เจ้าดำตัวนี้มาเล่นน้ำด้วยนะคะ อ่า รถลุยน้ำมาแล้วนะคะ
รถเขามาข้างหลัง
รถมานะ จับน้องด้วย รถมาเด้อ จับน้องด้วยนะคะ นี่นะคะ ลุยมาทั้งน้ำฝน น้ำท่วมเลยนะคะ มาแล้วนะคะเล่นน้ำแล้วเลยนะคะ
เอาน้องขึ้นมาถอดเสื้อให้น้อง เดี๋ยวอย่า ใจเย็น
นะคะ โอ้ยสบายเขาเห็นน้ำนะคะ ตอนรถมานะคะ น้ำซัดมานะคะ ตะโกนสนุกใหญ่เลยนะคะ
หนาวแล้วนั่นน่ะดูสิ
ก็สำหรับนะคะ คลิปนี้นะคะ ขออนุญาตลงคลิปนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ
กระดาษ
เดี๋ยวมาเจอคลิปหน้ากันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ ต่อต่อสวัสดีค่ะ